ลีลาวดี
วันนี้เราจะจัด
ผู้สูงวัยหญิง
tier list ตัวละคร
มีผลงานเด่นอาทิ
มี S L บริบริ
รางวัลสถานประกอบการผู้สูงอายุดีเด่น
โอเค Dave สามดี
ครั้งที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
เอาไปอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมชอบ character ของตัวละครตัวนี้มากๆเลย
ชนะเลิศผลงานการพัฒนาระบบการบริบาลผู้สูงอายุระยะยาวอย่างไร้รอยต่อ
Dave ธรรมดา เอาไป A แล้วกัน
Intermediate Care at เอส
Bambi
ดับเบิลยูดี
แบบร่าง สามดีเออผมก็ลืมชื่อ
ในงานมหกรรมคุณภาพศูนย์การแพทย์ประจำปี
สมองเสื่อมเอา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อยู่กับ Dave เลย
ช่วยให้ผู้สูงอายุที่พ้นระยะวิกฤต
Bambi เอาอยู่ระดับ
ได้รับการฟื้นฟูดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ
B ไป มันหายไปไหน
ดำเนินชีวิตช่วงบั้นปลายกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข
หายไปไหน What? อ๋อ เนี่ย เออ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเสด็จออกณวังสระปทุม
ไม่ใช่ อ่า
พระราชวโรกาสให้นางนิตยามั่นชำนาญ
B
ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษก
อืม เอ้ย อืม
นำคณะผู้บริหารและคณะครูผู้ช่วยโรงเรียนรัชดาภิเษกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ตู มตุ่ม ดี
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ
no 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 มันไม่ควรอยู่ดี
ห้าทศวรรษรัชดา
นะครับ มันควรอยู่ระดับ A
โรงเรียนรัชดา
ส่วนระดับ แบนแบน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
เฮ my hand หรือมือของผม อยู่ตรงนี้ครับ นี่ โอเคน่าน่าจะเป็น
จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและปีการศึกษา
ทั้งหมดละมั้ง เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันที่สอง
น่าจะทั้งหมดแหละ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เอ้ยลืมไอ้นี่
วันนี้เวลาสิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
โอเคสุดท้าย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ็เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ก น้อง
ราชนารีเสด็จ
ตุ่มตุ่มตื้อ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 
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
โอเค โอเคเนี้ยแหละ
หาดใหญ่